พรับพริมกับขนมปัง เพื่อนรักจากอนาคต EP 1 เป่าลมวิเศษ ช่วยพี่พีชจากอาส้งจอมเกเร วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่สดใสในสวนสาธารณะ พรับพริมกับขนมปังกำลังเดินเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข นับตั้งแต่ขนมปังหุ่นยนต์เพื่อนรักจากอนาคตมาอยู่ด้วย โลกของพรับพริมก็สดใสขึ้นมาก เธอไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไป ทั้งสองเดินคุยกันไปเรื่อยๆ จนมานั่งพักที่ม่านนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่
ขนมปัง ตั้งแต่มีเธออยู่ด้วย พรับพริมก็ไม่เหงาเลย เธอพูดพร้อมลูบหัวขนมปังอย่างเอ็นดู
ขนมปังดีใจที่ได้อยู่กับพรับพริมครับ วันนี้เราจะไปเจออะไรสนุกสนุกกันนะ
ขนมปังตอบด้วยเสียงที่ฟังดูอบอุ่น พร้อมกระดิกหางดุกดิก
ทันใดนั้นเอง สายตาของพรับพริมก็เหลือบไปเห็นร่างคุ้นเคยของพี่พีซหญิงสาวใจดีผู้เป็นที่รักของทุกคนกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่เงียบๆใต้ต้นไม้ใกล้ๆ
พี่พีช นั่นพี่พีชนี่ เธอร้องอย่างดีใจ แต่ความดีใจก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่ออยู่ๆ อาซง เด็กชายจอมเกเรหน้าตาเจ้าเล่ห์ก็วิ่งเข้ามาหาพี่พีช พร้อมกับอาติง เด็กชายร่างใหญ่ที่มักจะตามอาซงไปทุกที่
ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิยายหนอนหนังสือ อาทรงหัวเราะร่า พร้อมแย่งหนังสือจากมือพี่พีซไปซ่อน แล้วทำท่าจะสาดน้ำที่ถืออยู่ในมือใส่ พี่พีซเบิกตาโตด้วยความตกใจ
โอ้ยอาซ่องทำอะไรน่ะ พี่พีทร้องเสียงหลง
<laughs> อาติงหัวเราะตามอย่างสะใจ
พรับพริมที่เห็นเหตุการณ์เข้าก็ตกใจมาก เธอทำหน้ากังวล หันไปมองขนมปังด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความขอความช่วยเหลือ
ขนมปัง อาซงแกล้งพี่พีช เราต้องช่วยพี่พีชนะ พรับพริมกระซิบด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง
เข้าใจแล้วครับพรับพริม ขนมปังจะช่วยเอง
ขนมปังตอบเสียงจริงจังขึ้น มันไม่รอช้า รีบเปิดเป้รูปกระดูกของมันออก ทันทีที่เป้เปิดออก แสงวิบวับระยิบระยับก็พุ่งออกมาเล็กน้อย ขนมปังยื่นมือเข้าไปในเป้ แล้วหยิบของวิเศษชิ้นหนึ่งออกมา มันคือลูกโป่งลมวิเศษเปลี่ยนใจ ลูกโป่งสีสันสดใส ลูกเล็กๆ ที่ค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศ
เอาล่ะ ของวิเศษชิ้นนี้จะช่วยได้
ฟู ลูกโป่งค่อยๆ พองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนมีขนาดเท่าลูกบอล แล้วลอยไปหาอาซ่งอย่างช้าๆ อาซ่งที่กำลังหัวเราะคิกคัก ไม่ทันระวังตัว ลูกโป่งลมวิเศษลอยมาสัมผัสที่หน้าผากของเขาเบาๆ ทันใดนั้น แสงวิบวับสีรุ้งก็ปรากฏรอบตัวอาซ่งชั่วครู่ อาซ่งชะงักไปเล็กน้อย สีหน้างุนงง ก่อนที่ใบหน้าเจ้าเล่ห์ของเขาจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีหน้าใจดีขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นรอยยิ้มหวานผิดปกติไปเสียอย่างนั้น
เอ๊ะ เมื่อกี้ผมทำอะไรไปนะ อาทรงพูดด้วยเสียงนุ่มนวล ผิดจากปกติมาก อ้าว พี่พีทขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจแกล้งเลย ให้ผมช่วยเก็บหนังสือนะครับ
อาซงเป็นอะไรไปน่ะอาติงร้องอุทาน
พรับพริมกับขนมปังมองดูด้วยรอยยิ้มอย่างโล่งใจ อาซ่งในโหมดเด็กดี รีบช่วยพี่พีชเก็บหนังสือที่ทำตกอย่างสุภาพ และยังช่วยปัดเศษฝุ่นที่เปื้อนเสื้อให้ด้วย พี่พีชเองก็ทำหน้างงๆ แต่ก็ยิ้มรับความช่วยเหลืออย่างใจดี
พี่พีชครับ ผมช่วยเก็บหนังสือให้ครับ คราวหน้าผมจะไม่แกล้งพี่แล้วนะครับ สัญญาเลย
อ่าจ้า ไม่เป็นไรจ้ะอาซ่ง พี่พีชตอบด้วยรอยยิ้มอบอุ่น
สุดยอดเลยขนมปัง เธอนี่เก่งจริง ๆ พรับพริมกระซิบกับขนมปังอย่างดีใจ พร้อมยกนิ้วโป้งให้
แฮ่ ขนมปังทำได้อยู่แล้วครับพรับพริม ขนมปังกระดิกหางอย่างภาคภูมิใจ
ไม่นานนัก ลูกโป่งลมวิเศษก็ค่อยๆ สลายไปในอากาศอย่างเงียบๆ อาซ่งกลับมามีสีหน้างงๆ เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้กลับไปเกเรเหมือนเดิม เขายังคงรู้สึกแปลกๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้จำได้ว่าตัวเองแกล้งพี่พีชไปเมื่อครู่
เออ ผมรู้สึกแปลกๆจังเลย เมื่อกี้ผมทำอะไรไปนะ อาซ่งพูดกับอาติง แล้วทั้งคู่ก็เดินจากไปอย่างงงๆ
ขอบคุณมากนะจ๊ะพรับพริม ขอบคุณขนมปังด้วยนะจ๊ะ พี่พีทหันมายิ้มอย่างอ่อนโยน และขอบคุณพรับพริมกับขนมปัง
ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่พีช ดีใจที่ได้ช่วย พรับพริมตอบด้วยรอยยิ้มสดใส
วันนี้พระพริมได้เรียนรู้ว่าการมีเพื่อนดีๆ อยู่เคียงข้าง นั้นวิเศษแค่ไหน และของวิเศษจากอนาคตของขนมปังก็สามารถช่วยแก้ปัญหาได้จริง ๆ มิตรภาพของพรับพริมกับขนมปังแข็งแกร่งขึ้นอีกก้าว พวกเขาพร้อมแล้วสำหรับเรื่องราวการผจญภัยครั้งต่อไป